Illusions may be nothing but fleet.
ส วัสดีครับทุกคน มาตามสัญญานะครับ
The beauty of illusions may be nothing but fleeting dreams.
ก็ อีกแค่ สองนาทีนะครับ เราก็จะ
Yet it's far better.
เจอกับคนที่ตึงที่สุดในเกมนะครับ อีก หนึ่ง นาที ยี่สิบแปด วินะครับผม ปัจจุบันเขาแชมป์ สาม สมัยนะครับ และก็รอบนี้ก็น่าจะเป็นสมัยที่ สี่ นะครับ พลังรวมเขาน่าจะ สิบสี่ ล้าน เกือบ สิบห้า ล้าน พลังรวมผมอยู่ที่ หก ล้านนะครับ ต่างกันมาก ยิ่ง artifact เขาปัจจุบันก็น่าจะตันไปที่ อ่า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆ ผมมีทางเลือกเดียวครับที่จะแบนเขาก็คือย่าหลงนะครับ เพราะว่าย่าหลงมันเป็นปัญหากับทีมของผมค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าเวลาจะกระดูกขาวโดนหรือว่าลิงดำโดนอ่ะ คือมันจะขโมย buff ไปแล้วย่าหลงเป็นตัวที่ damage แรงมาก และมันตอดได้เรื่อยๆ และที่สำคัญคือมัน มันทะลวงหลังได้ง่ายครับผม แล้วมันทำให้ตัว damage เราเป็นง่อยนะครับ หลักๆผมมีทางเดียวคือต้องแบนย่าหลงเขาเท่านั้นครับ ถึงจะพอมีโอกาสสู้เขาได้นะครับ ตอนเนี้ยผมขอแค่ว่าผมขอเลือกก่อนตาแรกนะครับ ซึ่งปกติแล้วใครได้เลือกก่อนเนี่ยโอกาสชนะจะค่อนข้างสูงนะครับผม รอบที่แล้วที่ผมเจอเขาอ่ะ เขาได้เลือกก่อนนะครับ เกมแรกนี่แพ้ราบคาบ เกมที่สองเกือบชนะเขานะครับ ใช้คำว่าเกือบ เพราะว่าเก็บตัว damage เขาไปหมดเลย ของเขาเหลือแค่ตัว sup กับพระกสิทธิ์ตัวหนึ่ง ทีนี้พระกสิทธิ์เขาฆ่าแมงป่องผมแล้วชุบไอตัวกระทิงขึ้นมา โอ้โห บันเทิงเลย มา ผมตื่นเต้นมากที่ได้เจอเขาเนี่ย
Your gaze.
เอาอีกแล้วเขาเลือกตัวก่อนอีกแล้วโอ้ย
It reminds me of her.
รอบที่แล้วเขาก็เลือก
Where is she now, you ask?
ตัวก่อน ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาวัดพลังผมก็น้อยกว่า
Her body long turned to dust in the rivers and mountains.
เขาแทนอ่ะเห็นไหมเขาเล่น สูตรเดิมเลย เขาแบนกระดูกขาวครับ
And her soul?
เพื่อตัดตัว damage ผมไป
Do you truly wish to hear the rest?
เขาจะเลือกแมงป่องก่อน อ่ะเห็นไหม เขาจะตัดกำลังผมก่อน ผมเอาน้องม่วงมาก่อนเลยฮะ ตึงครับคนนี้ ชนะนี่โคตรฟุกเลยนะ ถ้าชนะนี่คือฟุกมากๆ มาแล้ว มาแล้วครับ เขาฉลาดเลือกนะครับ เพราะว่า อื้อหือ เครียดเลย ผมจะต้องตัดตัวอันนี้เขาก่อน ผมว่าเดี๋ยวผมตัดกระทิงเขาดีกว่า เพราะว่ากระทิงเป็นตัวปัญหามากนะครับ กระทิงนี่คือสุด สุดยอดตัวปัญหาแล้วสำหรับผมนะ เอากระทิงไปยืนหน้าเหรอ ยืนหน้า เอามาล่อเท้าแล้วกัน เอากระทิงยืนหน้าครับผม ผมตัดตัว ตัว ตัวที่เป็นปัญหาของทีมเขาออกไปก่อนเลย เพราะว่าตัวที่จะฆ่ากระทิงได้หลักๆมีอยู่สองตัว สามสิ ลิงดำ มีลิงดำ มีแมงป่อง มีขาว ป่องไปอยู่กับเขาแล้วครับ แล้วก็ขาวโดนแบนไป ลิงดำกว่าจะถึงกระทิงข้างหลัง ผมมองว่ายากครับ มาแล้วเซตนี้ ถ้าผมเอาอั้งยี่ลง ผมว่าอั้งยี่ผมหายแน่ ดูทรงแล้ว ทำไงให้อั้งยี่ผมรอดวะ แต่แป๊บนึงนะ เนี่ยเขาฉลาด เขาฉลาดเลือกมากอะ ผมจะสู้เขายากก็ตรงนี้แหละครับ ตรงที่เขาฉลาดเลือก ผมต้องเอาอั้งยี่มาก่อน แต่ตัวหลัง ตัวหลังเนี่ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาตัวอะไรมาดี ต้องฮิว ไม่ฮิวไม่รอด ตัวฮิวยืนหน้า เจอทีไรเครียดทุกที โดนตัดตัว คือเป็นคนที่เติมโหดมาก เติมโหดไม่พอเล่นเก่งอีกครับ อื้อหือ ร้องอื้อหือเลย แพ้แล้วครับ เกมนี้ <laughs> ผม ผมน่าจะสู้เขาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คือ เจ ดี เป็นตัวที่กันอั้งยี่ได้ค่อนข้างดีนะครับ วัดดวงดีปะ ผมกลัวอั้งยี่ผมหายมากเลยอะ ดูทรงแล้ว ไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่า ถ้าเจอ ไอ้นี่เขาอะ แล้วมีแม่ แม่ไม้ไอ้นี่ด้วยนะ ล้าง ล้างน้องกวางด้วย โป๊ะทีเดียว นั่นไงผมว่าแล้วเชียร์
In for an in for a mile.
ผมเดา ไม่มีผิดเลยผมว่าแล้ว
Have you seen the dance
โดนทีเดียว
the Trying to run?
แรงแบบแรงมาก
Nature births all things, flourishing together without end.
Can you keep up?
Dance glow.
Trying to run?
โอ้โหสู้ยากครับ สู้ยาก สู้ยาก
Welcome back, our esteemed guest.
แป๊บหนึ่งนะ อัน ป่องมันได้สองงามแล้ว เดี๋ยวผมพยายามจะเอาไอ้ตัวหลังเขาให้ตายก่อน
Mere illusion.
โดยการตอดอย่างเงี้ยครับ สตันไปก่อน โอ้โห ไม่ติดสตันด้วยแมงป่องหลบได้อีก เรียบร้อยครับ
Trying to run?
ไปแล้วกระทิงผม
Reflected in the water mirror.
Trying to run?
Have you seen the dance of the caged bird?
จะตายไหมน้อ ต่อไปเทิร์นต่อไปน้องกวาง สองทีนะ ขอสองที ขออีกที นึง
Trying to run?
Apologies,
โอเค
truly.
Still not enough.
Rest now. Dance glow.
โอ้ ยืนไม่ไหวแน่เลย อื้อหือ มีความสงสารน้องง่วง แบกจัด ตัวนี้ยังมีอยู่ เดี๋ยวผมต้องต่อ กดอันติไปก็ ชุบไม่ได้อยู่ดี เพราะผมมีกวางอยู่ ติดกวางอยู่
Mere illusion.
Apologies, truly.
โอ้โห ตีเบิ้ล ออกเบิ้ลบ่อยมาก ใจเย็นพี่ พี่น้องใจเย็น
Go.
ใจเย็นเด้อ ใจเย็น
Dance glow.
Trying to run?
หืม จะรอดไหมเนี่ย โอ้ ไปเรียบร้อย
Fly away.
เรียบร้อยฮะ
Never.
เรียบร้อย
Your gaze.
สู้ยากครับ สู้ยาก
It reminds me of her.
กระทิงผมไม่ได้โหดมากนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมไม่มี ไม่คืออาร์ติแฟกต์
The beauty.
อะ ไม่ได้อัพทางสายนักรบเลย ไปหนัก ไปหนักทางสายโจร แท้ง แล้วก็ฮิวนะครับ
Your gaze. It reminds me of her.
ยังดูไม่ได้ replay ยัง replay ยังไม่มา อ๋อ replay มาแล้ว ถ้าไม่แบนกระทิงตัวปัญหา เดี๋ยวต่อตาต่อไปเนี่ยมีลุ้นอยู่ ตาต่อไปผมได้เลือกก่อน เดี๋ยวก่อน สู้ยากอะ ถ้าไม่แบนย่าหลงคือแบบ คือต้องแบนย่าหลง แล้วก็ต้องตัดกระทิงเขามา แล้วเขาก็ตัดตัวผมไปเหมือนกัน ตัวที่เขาเลือก โอ้โห ตัดตัว damage ไปจ๋าๆเลยอะ เสียดายอั้งยี่ผมอะ ถ้าเมื่อกี้ผมเอายักษ์ฟ้ามายืนหลังโอกาสรอดอาจจะมีนะครับ ผมประมาทไปด้วยแหละ ประมาทตรงที่ว่าผมคิดว่าอั้งยี่ผมอาจจะรอด สุดท้ายก็ไม่รอด อั้งยี่ไม่ได้เล่น เพราะว่าอั้งยี่มัน มัน มันแพ้ธาตุแมงมุมอยู่แล้วไง แต่ผมขอแก้มือเกมนี้หน่อย
Your gaze. It reminds me of her.
ตาต่อไปเขาน่าจะแบน
Where is she now, you ask?
แมงป่อง นะครับ เขาจะไม่ให้ เขาจะไม่เอาแมงป่องมาให้ผมเล่น
Her body long turned to dust in the rivers and mountains.
เขาน่าจะแบนแมงป่อง
And her soul? Do you truly wish?
Everything is
Hmm. The silken cave is so empty and lonely. Your gaze. It re-
ขอดู replay อีกรอบ เนี่ยจังหวะเนี่ยถ้าเกิดอั้งยี่ผมรอดนะ
In the
คือใส่เซตหลบไง ใส่เซตหลบ
Trying to run?
โอ้โห แต่โอกาส แม่งหลบไม่ได้ อย่างว่ามันยังไม่ได้เปิด skill สอง ถ้าไม่ได้เปิด skill สอง skill หลบมันก็ไม่ทำงาน
Trying to run?
Welcome back.
แล้วคือแมงมุม แมงมุมนี่คือตีเบิ้ลบ่อยมาก
Mere illusion.
ตั้งแต่เจอเขารอบที่แล้วแล้วที่กระทิงเขาสวนผมชิบหายเลยอะ สวนแบบสวนเอาสวนเอาอะ
Run?
เนี่ยจังหวะเนี่ยอีกนิดเดียวอะ อีกแค่นิดเดียวจริงๆ ถ้าแม่ ถ้าเกิดเมื่อกี้แมงป่องเขาตายนะแบบโอกาสพลิกนี่คือมีเลยนะ
Glow.
Mere illusion.
Go. Dolls glow.
Trying to run?
Illusions shattered.
เสียดาย เสียดาย พออังยี่ตายตัว damage เหลือแค่สองตัวกระทิงกับน้องม่วง
Your gaze.
Everything is in a never-ending cycle.
เดี๋ยว ผมย้ายอาวุธทันไหมเนี่ย reset ก่อนนะ ผมย้ายไปใส่อันนี้ก่อน ย้ายไปใส่หลบก่อน เผื่อได้เล่นอีกรอบ แต่รอบนี้ไม่น่าจะได้เล่นครับ
The beauty of illusion.
เพราะว่าหลักๆผมอาจจะเอาตัวแมงมุมมาก่อน เดี๋ยวดูทิศทางในการแบนเขาก่อนครับว่าเขาจะแบนไปทางไหนรอบนี้ผมได้เลือกก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ผม ผมจะแบนไอตัวย่าหลงเขา ปล่อย ปล่อยหลุดมาไม่ได้เด็ดขาดเลย ดูยังไงว่าเขาเลือกเก่ง เลือกเป็น เวลาผมเลือกตัวไหนไปเขาจะเอาอีกตัวมาตัดทาง เวลาผมเลือกตัวไหนไปเขาจะก็จะเอาอีกตัวมาตัดทาง อย่างเมื่อกี้พอผมเอากวางมาใช่ไหม เขาก็เอาแม่ม่ายมาเลย แม่ม่ายเป็นตัวแก้ทางกวางได้ค่อนข้างดีครับ แก้ทางในที่นี้หมายถึง มันกดล้างบัฟได้ กด คิว แล้วล้างบัฟยกตี้อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นตัวที่กันตายให้แถวหน้าได้ พวก one shot อะไรอย่างเงี้ย ผม ถ้าเขาไม่แบน เขาไม่แบนแมงป่องก็กระดูกขาวนะครับ หลักๆเขาจะแบนอยู่สองตัวนี้ ถ้าเวลาเขาเจอผมนะ เขาจะไม่ปล่อยหลุดมา อ่ะเห็นไหมเขาแบนแมงป่อง อันนี้เดี๋ยวผมจะ First pick ใครก่อนดี เอาแมงมุมมาก่อนแล้วกัน มันเป็นตัวปัญหาหลายๆอย่างนะครับ เวลาเราเจอ แรงเร็ว ไม่น้องม่วงก็กวาง อ่าโอเค ผมเสี่ยงดวงเลยดีกว่า ช็อตนี้ ผมเอาคู่นี้มาก่อนเลย ต่อไปกวางครับ กวางแน่นอน กวางมาแน่นอน กวางกับแม่ม่าย เชื่อผมไหม มาสองตัวกวางกับแม่ม่าย อ่า กวางหลุด แต่เอาแม่ม่ายมา ช็อตนี้ผมต้องแย่งกวางเขาแล้วครับ กวางกับตัว ตัว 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 ลิงดำเหรอ เอาลิงดำมาดีปะ อย่างน้อยๆก็ตัดตัว damage เขาไปตัวหนึ่ง ลิงดำ ลิงดำ ลิงดำยืนหน้าใครดี อ่ะ อ่ะ อย่างน้อยๆก็ตัดตัว damage เขาไปตัวหนึ่ง เดี๋ยว เจ ดี โผล่มาแน่เลย ตอนนี้ตัว เจ ดี นะครับ ถ้าใครปั้นไว้ควรปั้นนะครับ มันกัน skill หมูได้ค่อนข้างดี แล้วตัวมันเองก็มึ อึด อึด อึดพอสมควรเลยล่ะ มาแล้ว มาแล้ว แหม กะให้หน้าผมยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้ อืม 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 คิดหนักเลยฮะ อ่า มาแล้ว เจ ดี ผมว่าแล้วเชียว เอาอันนี้ออกแล้วกัน เพราะว่า speed ไม่จำเป็น เพราะว่าทีมเขาช้ากว่าผมอยู่แล้ว เอาเลือดมาเสริมตัวฮิลผมดีกว่า แต่ตอนเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเก็บใครก่อนดี เดี๋ยวเอาแถวกลางก่อนแล้วกันครับ มาแถวกลาง
In for an inch, in for a mile.
อึดมาก ดูดิ ดูเลือดลดดิ ดูดิ อึดปะล่ะ ไม่รู้จะอึดไปไหน
Death to birth, as fate decrees.
กดอันติไปเขาล้างบัฟอ่อนแน่นอน อืม หรือว่ายังไม่กดดี ยังไม่กดดีกว่า
Stars glow.
The world is reflected in the water mirror.
Burn it all down! มาแล้ว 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 มาแล้ว
Child.
โอ้โห แรงจังวะพี่ ดูดิ ดูดิ ดูดิ
Welcome back, our esteemed guest.
ฮิวแน่นอนช็อตนี้ จังหวะนี้ แม่ไม้ฮิวแน่นอนครับ เรียบร้อย
On my command. All are but fleeting shadows.
ถามว่าทำไมผมยังไม่กดอันติกวาง ผมรอล้าง ล้างเกาะของไอตัวหมีดำออกครับ กด skill หมูไม่ได้ เพราะว่ามี เจ ดี กันให้อยู่ ต้องวัดดวง
All fade away.
โห แรงชิบหายเลยอะ ไปแล้ว กวนอิมผมไปแล้ว สู้ยาก สู้ยากมาก ตอนนี้ต้องหยุดตีกระทิงไปก่อนอะ
Rest now.
เรียบร้อย
Feel a thousand Jun weight of my bare strength.
สู้ยากครับ สู้ยาก สู้ยากมาก
Burn it all down!
เขาเริ่มเก็บผมเรียงตัวแล้ว
All things flourishing together.
Why?
Apologies, truly.
ดูดิ ตีไม่เข้าอ่ะ ตีไม่เข้า <chuckles> ยอม ยอมใจเขาเลย โอ้โห สู้ คือเหมือนเอาเด็กไปต่อยกับผู้ใหญ่อะ เออ ทรงฟีลนั้นเลย สู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้ ไม่ไหว
Exhortation.
Remain uplifted.
ปกติถ้าเป็นคนอื่นอะเวลาน้องม่วง
The beauty of illusions may be nothing but fleeting dreams.
เจออันติแมงมุมผม อะ เลือดจะหายไปเยอะกว่าครึ่งหลอดครับ แล้วก็โดนกระดูกขาวตามตาย
Yet it's far better than an unchanging reality.
แต่เมื่อกี้คือน้อง น้องม่วงเขา คือพอ
Don't you think,
พอแมงมุมผมอันติไปอะ
little one?
คือเลือด เลือดหายไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ แล้วคุณดู status แมงมุมผม ไม่ได้น่าเกลียดนะ
Hmm?
โจมตี สามหมื่นสามพัน คี damage เกือบ
Wanna come closer, cutie?
สามร้อย แต่ตีไม่เข้า เจาะเกราะเกือบ พันเจ็ดร้อย ตีไม่เข้า ห่างครับ ห่างกันเกินครับ เออ แต่เล่นกับเขาสนุกอะ ผมชอบ
The beauty of illusions may be nothing.
ยังไงก็คลิปนี้นะครับ ฝาก ฝากกดไลค์
The beauty of
กดแชร์ ด้วยนะครับ อีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ